ชื่อน้องกวินนะคะ อยู่ป สาม โรงเรียนก้องฟ้าวัฒนาวิทย์ค่ะ แม่ก็เป็นคนที่ต้องเสริมทักษะรอบด้านให้กับลูกนะคะ แล้วก็มองหาอะไรใหม่ๆ ให้ลูกมีทักษะที่เก่งรอบด้านนะคะ คณิตศาสตร์ก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่แม่ใส่ใจนะคะ ก็เลยเลือกติวเตอร์จุฬานะคะ โดยครูพี่มายนะ ก็คือเล่มนี้เลยนะคะ คือเป็นเล่มที่ตอบโจทย์กับแม่มาก เพราะว่าเขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ผ่านเล่มนี้นะคะ ก็คือเล่มหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่า ค่อนข้างหนาแล้วก็ครบจบในเล่มเดียวนะคะสำหรับป สาม เล่มนี้เนี่ยก็คือให้เขาเรียนรู้เองโดยแบ่งเวลาหลังจากการเรียนอ่ะให้เขาทำเรื่อยๆ และที่สำคัญคือจะเป็นคอร์สที่มีในส่วนของวิดีโออยู่ใน Facebook Group นะคะสำหรับน้องที่ไม่เข้าใจก็สามารถที่จะเรียนรู้ผ่าน Facebook Group แล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปได้รวมถึงมีเฉลยให้ด้วยนะคะ ก็คือเล่มเดียวจบมีเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้น้องเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็เก่งคณิตศาสตร์มากขึ้นนะคะ ก็ประทับใจครูพี่มายมากเลยนะคะ ที่ทำให้น้องเนี่ยเก่งคณิตศาสตร์มากขึ้น ขอให้กำลังใจคุณแม่ที่มีลูกและอยากให้ลูกเก่งคณิตศาสตร์นะคะ ก็ลองไปที่ติวเตอร์จุฬาจากครูพี่มายนะคะ รับรองว่าลูกของคุณจะเก่งคณิตศาสตร์โดยที่ไม่ต้องมีเทคนิคเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขามากเลยนะคะ ให้ลูกเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองได้เลยค่ะ
ขึ้นบรรทัดใหม่ บวก สามสิบเนาะมีสันแดงสิบแล้วก็บวก
สามสิบ
สี่นั่นเองอ่าก็จะมีค่าเท่ากับ
บวกสี่
สามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหกพันสามสิบสี่
สามสิบสี่นั่นเองนะคะ